บนลายมือทั้งสิบนิ้วทั้งมือซ้ายและมือขวาของคนเราจะมีลวดลายค่ะ แต่ลวดลายที่สามารถนำมาวิเคราะห์ทำนายตามวิชาหัตถศาสตร์ได้คือลายก้นหอย ถ้าหากในสิบนิ้วมีก้นหอยเพียงหนึ่งนิ้ว ก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เป็นคนมองการไกลนะคะ สติปัญญาว่องไวเฉียบแหลม เป็นคนที่มีสังคมนับหน้าถือตา มีชื่อเสียง แต่ในช่วงวัยเด็กจะต้องตรากตรำทำงานหนักหรือว่า ลำบากในช่วงวัยเด็ก แต่บั้นปลายในวัยชราจะสมบูรณ์พูนสุข ถ้าในสิบนิ้วมีก้นหอยสองนิ้ว จะเป็นผู้ที่สู้งานหนัก มีความรับผิดชอบสูง ใจบุญสุนทานมีความสุขกับบุญบารมีที่ตนสร้าง ต้นร้ายปลายดี มีบุตรหลานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล ในสิบนิ้วมีก้นหอยสามนิ้ว เป็นผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ มีปัญญาดี ทำราชการหรือค้าขายรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความมั่นคงในชีวิต ในสิบนิ้วมีก้นหอยสี่นิ้ว เป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบคบเพื่อนฝูง มีความสุขกายสบายใจไร้กังวล ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีคุณธรรม การเงินหมุนเวียนคล่องมือ มีเกียรติยศไม่น้อยหน้าใคร อายุยืนยาว ในสิบนิ้วมีก้นหอยห้านิ้ว เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เก่งงานบริหารจัดการ ใจสู้ ไม่ย่อท้อต่องานหนัก มีความมุมานะดี ตอนต้นลำบากพบอุปสรรค แต่สู้ไม่ถอย จึงพบความสำเร็จรุ่งเรือง มั่นคงในบั้นปลาย ในสิบนิ้วมีก้นหอยหกนิ้ว เป็นผู้ที่แก้ปัญหาเก่ง สติปัญญาดี รักการเรียนรู้ จิตใจเข้มแข็งอดทน สู้งานหนัก ทนต่อความลำบากได้ดี มีบุญวาสนายามแก่ชรา ครอบครัวสุขสันต์ ฐานะเด่น ในสิบนิ้วมีก้นหอยเจ็ดนิ้ว รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง เฉลียวฉลาดคล่องแคล่ว รับภาระหนัก มีคุณธรรม พบโอกาสดีจึงพบความสำเร็จสมหวัง ในสิบนิ้วมีก้นหอยแปดนิ้ว หมุนเงินเก่ง หากินคล่อง มีความซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบใคร ขยันขันแข็ง มีความกตัญญูรู้คุณ ครอบครัวอบอุ่น รักใคร่ปรองดองกันดี ในสิบนิ้วมีก้นหอยเก้านิ้ว คล่องแคล่วรอบรู้ อดทนต่องานหนัก ไม่งอมืองอเท้า กระตือรือร้น ขยันหมั่นเพียร พบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ในสิบนิ้วมีก้นหอยทุกนิ้ว ฉลาด รู้ทันคน จิตใจเข้มแข็งกล้าหาญ ชอบสู้ด้วยตัวเอง ไม่หวังพึ่งใคร เก่งการค้าขายลงทุน นำความสำเร็จร่ำรวยมาสู่วงตระกูล ในสิบนิ้วไม่มีก้นหอยเลย ชีวิตพบอุปสรรค นานับประการ ล้มลุกคลุกคลานตั้งแต่เด็ก ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมาก จึงจะพบกับความสำเร็จได้ในชีวิต